สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ สำหรับวันนี้มาดึกนะครับ มาดึกเลย เดี๋ยววางพินก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน การเป่า ขลุ่ยโน้ตโครมาติกนะครับ คือโน้ตครึ่งเสียงสิบสองครึ่งเสียงนะครับก็คือ เรียงจากโดล่างขึ้นไปโดบนนะครับ ที่เคยทำมาแล้วสองคลิปก่อนหน้านะครับก็จะเป็นโครมาติก แบบ เสียงต่ำนะครับเสียงต่ำก็คือเสียงใน โดออกเทปที่หนึ่งนะครับ เป็นขาขึ้นและขาลงก็คือ sharp และแฟลต สองคลิปแรกที่ได้ทำไปแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามครับ ก็จะมาสอนการเป่า โน้ตครึ่งเสียงนะครับหรือโน้ตโครมาติก แบบเสียงสูงครับก็คือเรียงจาก โดนะครับสูง โดที่สองไปถึงโดที่สามก็คือ ออกเทปที่สองนั่นเองนะครับซึ่งจะมีครึ่งเสียงอยู่ ข้างในนี้รวมแล้วก็จะเป็นสิบสองเสียงนะครับ ก็ รับชมกันเลยนะครับว่าจะจับแบบไหนนะครับเพราะว่า โน้ตโครมาติกเนี่ยโน้ตครึ่งเสียงนะ flat sharp นะเรียกง่ายๆก็คือ flat sharp นั่นเอง เสียงต่ำกับเสียงสูงในบางตัวโน้ตจับไม่เหมือนกันนะครับจับไม่เหมือนกันอย่างเช่น ฟา sharp ต่ำและฟา sharp สูงซึ่งแน่นอนครับตัว ฟา sharp ต่ำเนี่ยเวลาเราจะขึ้นเสียงสูงเนี่ย มันจะเป็นเสียงอื่นนะครับไม่ใช่เสียงฟา sharp นะครับเดี๋ยวก็ผมจะ สอนให้ไล่ สเกลก็คือเรียงเสียงจากต่ำไปสูงตามลำดับไปเลยนะครับสิบสองเสียง สิบสามตัวโน้ตนะครับก็เรียงเรียงไปเลย จริงๆมันก็มีมีสิบสองครับแต่ว่ามันจะรวมโดโดมีสองตัวนะครับก็จะเป็นสิบสามนะครับแต่ว่าตัวโน้ตจริงก็มีสิบสองเดี๋ยวเริ่มจากโดสูง ออกเทปแรกเราจะไล่กันอย่างนี้นะ อันนี้คือ ออกเทปที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นในระดับของเสียงเสียง ต่ำปกตินะครับก็ ต่อไปก็จะเป็นเสียงแบบนี้ นะครับก็จะเป็นเสียงสูงประมาณนี้นะครับเรียกสำหรับคลิปนี้เป็น sharp นะครับเพราะว่าไล่ขึ้นนะครับส่วนแฟตก็เป็นคลิปสุดท้ายคลิปที่สี่นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามก็จะเรียงเป็น sharp นะครับเริ่มต้นตัวแรกกันเลยนะครับโด นะครับ โดสูงนะครับก็คือ จับโดปกตินะครับแต่เป่าลมแรงโดปกติเราจะเป่าลมธรรมดาอย่างนี้ โดสูงก็คือเพิ่มลมไปอีกประมาณหนึ่งเท่าตัวนะฮะ แต่ก็ไม่มากเกินไปนะครับไม่น้อยเกินไปแต่ก็ ไม่ควรที่จะมากเกินไปนะครับ เสียงก็ยังเป็นโดอยู่แต่เป็นโด ตัวที่สองนะครับอันนี้คือโด ต่อไปนะครับที่มันจะไม่เหมือนเดิมละก็คือ โด sharp สูง โด sharp สูงเนี่ยอย่างผมทำตารางโน้ตไว้จะจะทำไว้ อีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้นะครับปิดหมดเลยแล้วก็ยก นิ้วชี้ซ้ายขึ้น นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าบางตัวไม่ได้เพราะว่ามันจะมีขลุ่ยบางเราแบบนี้เสียงก็จะไม่ใช่นะครับก็ให้จับอย่างนี้ครับให้จับอย่างนี้เหมือนโดของขลุ่ย recorder ครับ เนี่ยครับอันนี้โดนะโดสูง ต่อไปโด sharp ครับโด sharp ก็คือโดแบบ recorder แต่แบบนี้ผมจะไม่ได้ทำไว้ในตารางโน้ตของผมนะครับก็ โดยทั่วไปก็จะรู้กันว่าโด sharp จับแบบนี้แต่ในนี้จะไม่มีนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ โดนะครับโด sharp นะครับโดชาร์ปนะครับโดชาร์ปสูงครับต่อไปก็เป็นเรนะครับเรียงเรียงไปเลยนะครับ ก็คือเรธรรมดาปกติเป่าลมแรงนะครับต่อไปเป็นเรชาร์ปนะครับเรชาร์ปก็คือ ยังใช้ตัวเดิมอยู่เรชาร์ปเนี่ยตัวต่ำกับตัวสูงตัวเดียวกันนะครับเป่าลมแรงครับ จับแบบนี้นะครับจับแบบนี้นะครับตารางโน้ตก็ให้ไปอย่างนี้นะครับก็คือปิดหมดนะครับแล้วก็ยกนิ้วนาง ข้างขวาขึ้นนะครับ เป่าลมแรงนะครับในระดับลมที่พอดีนะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ เรชาร์ปนะครับต่อไปมีมีก็ปกตินะครับ เป่าลมแรงนะครับ มีสูงครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นฟาสูงครับปกติครับ นะครับฟาสูงนะครับต่อไปนะครับฟาชาร์ปสูงฟาชาร์ปสูงนี่จะจับไม่เหมือนเดิมนะครับฟาชาร์ปต่ำจะจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้ ฟาชาร์ปสูงนะครับก็ยก สองนิ้วขึ้นก็คือสรุปแล้วก็คือ จับในตำแหน่งโดแล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้นนิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้ให้เหลือแต่นิ้วกลางนะครับ แล้วก็เป่าลมแรงนะครับ จะได้เสียงเป็นฟาชาร์ปสูงนะครับ เป่าลมแรงนะครับฟาชาร์ปสูงนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นซอนนะครับซอนก็ปกตินะครับเป่าลมแรงนะครับ นะครับซอนนะครับ ก็ขลุ่ยที่ขึ้นได้นะครับสำหรับซอนเป็นต้นไปเนี่ยขลุ่ยที่ขึ้นได้นะครับต้องเป็นขลุ่ยลมเบาถึงลมกลาง ไม่หนักนะครับก็จะขึ้นได้สบายอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือซอนสูงนะครับต่อไปนะครับเป็น ซอนชาร์ปสูงซอนชาร์ปสูงก็ จะ จับไม่เหมือนเดิมนะครับซอนชาร์ปปกติจะจับแบบนี้นะครับปกติจะจับแบบนี้นะครับ คือซอนชาร์ปต่ำนะครับส่วน ซอนชาร์ปสูงนะครับจะปิดหมดเลยแล้วก็ยกนิ้วชี้ขึ้นหนึ่งนิ้วก็จะจับในลักษณะของ ฟาชาร์ปต่ำนั่นเองครับแต่เราเป่าลมแรงนะครับ นะครับ อันนี้เป็น ซอนชาร์ปสูงนะครับซอนชาร์ปต่ำจับอย่างนี้ซอนชาร์ปสูงจับแบบนี้นะครับในตำแหน่งของฟาชาร์ปต่ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบว่ามันเป็นเสียงเดียวกันไหมนะ อันนี้เป็นซอนชาร์ปต่ำนะครับอันนี้สูง นะครับมันจะเป็นเสียงเดียวกันนะครับต่อไปนะครับลาก็เป็นตัวเดิมนะถ้าขลุ่ยเราไหนขึ้นได้ก็ใช้ลาตัวเดิมไม่ต้องป้อง นะครับเป่าลมแรงแต่ของผมไม่ได้แรงมากพอดีพอดี เนี่ย อันนี้เป็นลาสูงนะครับต่อไปก็จะเป็น ลา sharp สูงลา sharp สูงเนี่ยหรือ T flat เนี่ย อันนี้เราเรียกเป็น sharp ก่อนนะเป็นลา sharp สูงเนี่ยปกติ ลา sharp ต่ำเราจับอย่างนี้ใช่ไหมครับเราจับแบบนี้นะแต่ลา sharp สูงเนี่ยเราจับแบบนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับเสียงจะไม่ขึ้นเดี๋ยวลองให้ดูนะ เนี่ยครับมันเป็นเสียงอื่นนะมันเป็นเสียงอื่นมันจะไม่ใช่ ลา sharp แล้วเพราะนั้นลา sharp สูงนะครับกดสองนิ้วนี้ลงนะครับกดนิ้วกลางกับนิ้วนางข้างขวาลงนะครับลงถัดไปเลยแล้วก็ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับจะอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับจะอยู่ในตำแหน่งนี้ลา sharp ต่ำจับแบบนี้นะครับ ลา sharp สูงให้กดนิ้วกลางกับนิ้วนางขึ้นนะครับแล้วนิ้วกลางกับนิ้วนางลงกดขึ้น แล้วก็ให้ยกนิ้วชี้ขึ้นนะครับให้ยกนิ้วชี้ขึ้นจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ครับ อยู่ในลักษณะอย่างนี้แล้วเป่าลมแรงครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับเสียงต่ำว่าเป็นเสียงเดียวกันไหมนะครับลา sharp นะครับ ลา sharp สูงนะครับ นะครับลา sharp สูงนะครับจับอย่างนี้นะครับเป่าลมแรงครับต่อไปก็จะเป็น T ครับ T T สูงนะครับ T สูงก็เป่าลมแรงครับตำแหน่งเดิมครับ ถ้าขลุ่ยที่ขึ้นได้ก็จะขึ้นได้นะครับถ้าขลุ่ยที่ขึ้นไม่ได้เสียงก็จะเพี้ยนนะครับ อันนี้คือ T สูงจับเหมือนเดิมครับไม่ต้องป้องครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับเป็นโดสูงครับเป็นโดตัวที่สามครับก็เป็นโดตัวที่สามแต่เป็นอยู่ในระดับออกเทปที่สองนะครับ เรามาเช็คดูว่ามันจะตรงกับโดล่างไหมนะครับ ก็ไม่ต้องป้องนะครับก็ตำแหน่งโดสูงเลยนะครับแล้วเป่าลมแรงครับ นะครับก็ครบแล้วเดี๋ยวผมเรียงให้ทุกท่านได้ชมอีกรอบนึงนะครับช้าๆนะครับ เรียงให้ก่อนเดี๋ยวผมเทียบให้ทีหลังนะครับอันนี้เป็นโดนะครับโดเสียงสูงนะครับ ต่อไปเป็นโด sharp นะครับโด sharp ผมเลือกใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับโด sharp ครับจับอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับโดครับ โด sharp ครับ หรือ ได้ทั้งสองตัวนะครับก็ปิดหมดแล้วยกนี้ขึ้นนะครับ ต่อไปเรครับ ก็ตำแหน่งเดิมนะครับต่อไปเร sharp ครับเร sharp ก็เหมือน จับเหมือนเร sharp ต่ำนะครับแต่เป่าลมแรงครับ ต่อไปมีครับ ต่อไปฟาครับ ต่อไปฟาชาร์ปครับ ต่อไปซอนครับ ต่อไปซอนชาร์ปนะครับซอนชาร์ปสูงครับ ต่อไปลาครับ ต่อไปลาชาร์ปสูงครับ ลาชาร์ปสูงนะครับ ต่อไปทีสูงครับ ต่อไปโดสูงครับโดสามครับ โดสามนี่ลมต้องต้องถึงหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเรียงเทียบให้ระหว่างต่ำกับสูงนะครับของเฉพาะไอตัวที่จับไม่เหมือนเดิมนะครับที่จับไม่เหมือนเดิมนะครับโดครับโดโดเหมือนเดิม โดชาร์ปครับ โดชาร์ปต่ำนะครับ โดชาร์ปสูงครับ นะครับต่อไปก็ เรครับ เรชาร์ปครับ มีครับ ฟาครับ ฟาชาร์ปสูงครับ ฟาชาร์ปต่ำครับ ฟาชาร์ปสูงครับ ครับต่อไปซอนครับ ต่อไปซอนชาร์ปครับซอนชาร์ปสูงนะครับ ซอนชาร์ปต่ำครับ ซอนชาร์ปสูงครับ นะครับลาครับ ลาสูงครับ นะครับแล้วก็ ลาชาร์ป สูงครับ ลาชาร์ปต่ำครับ ลาชาร์ปสูงครับ ครับทีครับ ทีต่ำครับ ทีสูงครับ โดครับ โดต่ำครับ โดสองครับ โดสามครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองฝึกกันดูนะครับฝึกเรียงอย่างนี้ครับ สำหรับเสียงสูงนะอันนี้เป็นชาร์ปเสียงสูงนะครับ เป่าเรียงแบบนี้นะครับเรียกเป็น โครมาติกแบบ sharp นะครับสิบสองครึ่งเสียงนะครับเป็น ครึ่งเสียงสูงนะครับ ก็ให้ทุกท่านลองฝึกกันดูย้อนดูคลิปนะครับแล้วขอให้ทุกท่านฝึกอย่างมีความสุขแล้วก็ ประสบผลสำเร็จในการฝึกนะครับอย่างที่ตั้งใจไว้นะครับก็สำหรับท่านที่เป็นแล้วหรือว่ารู้หลักวิชาการมาก่อนก็สามารถผ่านได้ครับอันนี้แนะนำท่านที่สนใจนะครับส่วน วิธีการใช้โน้ตพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมทำคลิปทั้งหมด เสร็จครบสี่คลิปนะครับผมก็จะมาทำคลิปแนะนำวิธีการใช้นะครับแล้วก็การโหยหวนขึ้นไปหากันนะครับทั้งโหยและหวนว่า ถ้าได้ใช้แล้วใช้ยังไงนะครับถ้าได้พรมได้ตีอะไรกับโน้ตพวกนี้จะทำยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปให้อีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงก็ขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ